เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอ
รักครั้งใหม่กับคนเดิม เต้บรมเผยโมเมนต์น่ารักกับพอลล่าในเวอร์ชั่นที่พร้อมจะดูแลกันได้ดีกว่าเดิม เรียกได้ว่าวาเลนไทน์ที่ผ่านมาคงไม่มีคู่ไหนหวานเท่าพอลล่าเต้อีกแล้ว เพราะฝ่ายชายได้โพสต์ภาพหาดูยากสมัยที่อายุ 20 กว่า เป็นรักแรกของกันและกัน แม้พอลล่าจะผ่านการแต่งงานมีลูก3แล้ว พวกเขาก็ยังเวียนมาเจอกันได้โรแมนติกมาก สมัยก่อนเต้ก็จัดว่าหล่อไฮโซและฮอตไม่เบา ด้านพอลล่าก็ยังสวยหวานเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน แถมเต้บรมพิจารจิตก็ยังโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เป็นทายาทรุ่นที่ 4 ของตระกูลจิราธิวัฒน์ ปัจจุบันอายุ 36 ปีนั่งแท่นผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลเอมบาซีในลำดับเครือญาติของตระกูล เขาเป็นลูกชายของคุณยุวดีจิราธิวัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทในกลุ่มเซ็นทรัล นอกจากนี้เขาก็ยังเป็นเจ้าของแหล่งช้อปปิ้งใหม่ย่านเจริญกรุง ทั้งยังเป็นหัวเรือใหญ่ในการปรับเซ็นทรัลชิดลมโฉมใหม่อีกด้วย หากย้อนเส้นทางรักของเต้และพอลล่าเริ่มต้นประมาณ 20 ปีก่อน ทั้งสองพบกันครั้งแรกในฐานะเพื่อนสนิท ก่อนจะพัฒนาความสัมพันธ์จากมิตรภาพที่ดีกลายมาเป็นคู่รักในเวลาต่อมา แต่ความรักในวันนั้นก็ได้สิ้นสุดลง แยกย้ายกันไปมีชีวิตและเส้นทางเป็นของตนเอง พอลล่าก็ได้แต่งงานกับสามีย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษ ส่วนเต้ก็เคยคบหาดูใจกับแพทพัชรวิพัฒน์ทายาทคนเล็กโรงแรมสวิสโซเทลเป็นเวลานานถึง 5 ปี ก่อนจะจบความสัมพันธ์เมื่อต่างคนต่างโสด บวกกับความเป็นเพื่อนและความผูกพันเนิ่นนาน ก็ก่อร่างสร้างเป็นความรักครั้งใหม่ เพื่อนสนิทและคนใกล้ชิดของทั้งสองต่างร่วมแสดงความยินดี ช่างเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ก่อนหน้านี้ก็มีคนเริ่มสังเกตว่า เต้มักจะไปร่วมทริปหรือปาร์ตี้ต่างๆกับพอลล่าอยู่บ่อยครั้ง อย่างทริปไปทะเลและไปทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์ของพอลล่า ก็มีเต้ร่วมแจมอยู่ด้วย แม้จะไม่มีรูปคู่ออกมาให้ได้เห็น แต่ทั้งคู่ก็เคียงข้างกันตลอด เรียกได้ว่าออร่าความหวานพุ่งแรงไม่เบา ยิ่งไปกว่านั้นทริปทะเลเกาะสีชังกับเพื่อนสนิทที่มากันเป็นคู่ๆต้อนรับเดือนแห่งความรัก ก็ตอกย้ำสถานะได้ดีเลยทีเดียว เห็นพอลล่ากลับมายิ้มสดใสหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้ง แฟนคลับก็พากันแสดงความดีใจกับเธอ เพราะพอลล่าคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ ขณะเดียวกันหน้าที่ของแม่พอลล่าก็ไม่เคยทิ้งยังคงเป็นแม่ที่ยอดเยี่ยม ดูแลลูกทั้ง3คนได้เป็นอย่างดี ล่าสุดก็พาลูกๆไปตะลุยหิมะเล่นสกีที่ญี่ปุ่น
มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ
ลูกแม่พอลล่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยยิ่งหล่อ อย่างน้องไรลาผ่านไปไม่กี่ปีก็เป็นสาวสะพรั่ง กลายเป็นเพื่อนซีคุณแม่ได้แล้ว ส่วนน้องลูก้าก็ฉายแววหล่อมาดนายแบบ ด้านน้องลูเอลล่าลูกคนเล็ก คนนี้ก็ตัวติดหนึบเป็นคู่ปาต้องโกกับคุณแม่ที่สุด และยังได้ความร่าเริงสดใสจากคุณแม่ไปเต็มๆ นับว่าชีวิตของพอลล่าถึงจะสะดุดบ้าง แต่ก็กลับมาได้อย่างสง่างาม เพราะเธอไม่หยุดให้โอกาสตัวเองได้เจอสิ่งดีๆ และความรักดีๆ นั่นเอง แถมรอบตัวเธอก็ยังมีเพื่อนฝูงที่พร้อม support กันตลอดเวลา ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังไม่สายที่จะกลับมารักกันใหม่ เชื่อว่าเราคงจะได้เห็นโมเมนต์หวานๆของคู่นี้ออกมาเรื่อยๆเป็นแน่ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพอลล่าและเต้ด้วยจริงๆค่ะ